จะอ่อนๆนะครับ
เดินทางไกล ไปแล้ว
ไปละ
ก็ไปเองเนาะ
ไปแล้วครับไปเลี้ยงละ สวัสดีครับ อยู่กับช่องครัวปอเป้นะครับวันนี้มา สวนฟาร์มคุณครับ พอดีมา <coughs> ดูบรรยากาศสวนฟาร์มคุณนะครับ เป็นหน้าฝนแล้วเนาะ แล้ววันนี้ผมพอดีผม <coughs> เอา แย่ นะครับเอามา จาก อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับจะเอามาปล่อยไว้ที่สวน จะให้มันลองแผ่พอยกะ บ้าน ตีเทิงตีสวนนี่มันบ่เคยมีแย่นะครับเนาะ ก็เลยเอาลองมาปลูกพอ มาปลูกนะเอามาปล่อยพอ บอกว่า เพิ่นจะอยู่ได้ก่อนนะครับสภาพ ดินอากาศตีเชียงไฮ้นะครับตีเทิงนี่เนาะ เดี๋ยว ลองไปพอครับว่าผมเอามากี่ตัว แต่ก็นักอยู่นะ โอเคครับ เข้ามาตีเฮา หานี่นะครับ ตกปลากันตอนนั้นเนาะ นี่กับงัว อยู่ในฟาร์มนะครับ 6-7 ตัว
ดูปลา
นี่ปลานิลนะ
ปลาดุกกับปลานิล
โอ้เข้ากล้อง ปลาดุกกับปลานิล อ่ะแบกเอาแง่พอแล้ว แง่วางกัน
เนี่ย
ดูกันมืดหวาน
ต้องนี่กะต้องนี่กะ
อันนี้ลูก เถินมาครับ แง่ เดี๋ยวจะปล่อย สวนฟาร์มคุณ ชุดก่อนไปกี่ตัว 5-6 ตัวนี่ก็
สี่ห้าตัวเนี่ย
แล้วมันหายไปไหนหุ้มมันเนาะ
ประมาณนั้น
มาเอาไปปล่อยเลย
เดี๋ยวจะกินมัน
เดี๋ยวให้แบกเป็นคนปล่อยนะครับ
มัน
อันนี้เป็นหลายตัวเนอะเป็น
เอาปล่อยลงซ้ายได้ก่อน บอก ปล่อยนี่ได้ก่อน
คู่ให้มันเย็นกันปะ เอาตั้งเย็นๆให้แบ็ค เดี๋ยวให้แบ็คเอา เนี่ยเย็นๆฝั่งนี้ปะ เขากับโอ้โหวิถีมันเนาะแต่ลำปางพุ่น มันจะเป็นดินทรายครับ กว่ามดครบเหมือนกันฮะมดจะครบอ่ะ ป้องกันตัวได้กันเนาะ เดี๋ยวให้เปิ่นหาวิธีครับ นี่มันเย็นหน่อยเป็นทราย
พอเลยบอก มันจะเป็นวิ่งหนีก็
ก็เพราะฉะนั้นมันวิ่งคนเดียวมันนะกันมันหา หูหาอย่างคนเดียวมัน
เข้านะ
เขากับโอ้โหวิธี แย่ไปยังไง จะอ่อนๆนะครับ
เดินทางไกล เดี๋ยว
แค่ละ
ไปเอง
ไปแล้วครับไปเลี้ยงละ เอาแบ่งหางแบ่งอย่างอยู่เด้อแย่เด้อ แล้ว สองตัว หาลู่หาตั้งกันเด้อ ไป ไปสร้างหลักฐานอยู่ สักหลักฐานอยู่ ไว้แง่ครับ วางตัวกับเข้า นี่ มันเย็นครับเนาะ อาจจะรอดอยู่หูแบ็กหน้านี่ มันเย็นเนาะมันเข้ากล่องเฟียง ครับผิงไปหลายตัวเป็นซาวได้วะ นี่เป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มงัว จบดีเด้อ นี่ก็เป็นบ่อกบครับ
เดี๋ยวไปหน้ากัน
เศรษฐกิจแบบพอเพียง
อันนั้นหอย
สวนฟาร์มคุณ
อันนั้นหอยเนาะในกระชังเลย
อันนี้ปล่อยน้ำกบกะ
ไปทำกบกัน
กัดมันออกละ คุณเหมือนกันโลน้ำกบไม่ได้ คุณอาหารเนาะ
เป็นอาหาร
เอาไปเลยไปเลย เอออยู่นี่ตัวแล้ว
มันไปของมันคนเดียวกัน
ไปเลย
วิธีอยู่ซ้ายแหละ
ไป อยู่กันในสวนนี้เด้ออย่าไปออกไปไหนนะ <laughs> โดนเขายับ ไปคว้าแฮมเนี่ย <laughs> คือแผ่พันก่อน
ขั้วยังจะกาเลยกะ
น่าจะลาบแล้วคว้านะก็ยังจัดการนะก็
เนี่ยยังแมงจักการ
ได้ก็ เจ้าของฟาร์มครับ <laughs> ป่าบะเชียง อันนี้กระชังหยัง
นี่กระสังป่า
ปลาหยัง
อันอ้อยกับอ้อยนี่ปลาดุก
ปลาดุก
นั่นปลาลัดเสือนี่ปลาอุ้ย
แยกหินก็
ปลาดุกอุ้ยล่ะ
เอาอาหารมาอ้อย
สามอันนี้ปลาดุกอุ้ยล่ะ
เออสามอันนี้ปลาดุกอุ้ยนั่นปลาลัดเสือ เอาอาหารมาอ้อย
ที่ว่าเนี่ยปลาเดียวยังกองก็ แล้วนั่นอย่างหอย แบกหอยนี่ต้องนี่กะ นี่หอยนะครับ หอยต้องใส่กระสังไว้กะ
เนี่ยหอย
เอาขึ้นได้กะ
นี่ก็ นี่บอกจังรู้ก็เจอมาผีมันปล่อยลงข้างมัน
อันนี้เลี้ยงในกระชังครับหอยกำลังไปหันกัน หันก่อน บรรยากาศโดยรอบสวนแทนฟาร์มคุณครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ปล่อยน้ำออกกระโดดไปในหูบด
เดี๋ยวค่อยล้างมันอยู่ในนี่
อยู่ในบล็อกแหละ
บอก
อ๋ออยู่ในบล็อกครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียง อะไรยังก็ขึ้นเห็นหมดมาเดียว น้ำมันขึ้นอะไรยังก็ขึ้นเห็นหมด
ปลานี่สีเหลืองงามเหรอเนาะ
พันนี่ห้อนั่นน่ะไม่หวานเนาะ
ปลาสีเหลืองอ่ะ
เออของหลวงตัวท่า ของหลวงตัวดำ
เพราะเหลืองเหมือนปลากดเลย
ทีนี้น้ำหนักทีนี้
หอยจุบ
ไหนลองดึงพอละ กี้พอแล้วมันบ่หัน
อันนี้ลูกมันนี่
แกนน้อยกะ
เห็นน้อย
นี่ซื้อพันธุ์มากะ
หรือเอาแม่มันใส่แล้วก็เขาก็จับแม่มันออกอะทำไข่แล้ว
อ๋อ
นี่เห็นก็
อ๋อหันละ แกนน้อยๆนะ
เดี๋ยวน้อยๆเนี่ยมันติดใบเนี่ย
ล็อกป๊อกแป๊กอ่ะ
เนี่ยกำลังเกิดเนี่ย
ไหน
นี่ใบเนี่ย
อ๋อ โอเค
เขาจับแม่มันออกแล้ว
มันขึ้นมาหาใจเขาเดียวเองเนาะ
เพราะว่ากระชังเขาไม่ได้จมแต่นะ นี่ไง
มันขึ้นมาหาใจเอง มาเจียงไฮ้ครับ แบนค่าเชี่ยหน่อย
ไปเนี่ย
อยู่ครับลุงไร่ <laughs> อยู่ครับลุงไร่ เอาแบนค่าเชี่ย <laughs> นะครับ ค่าเชี่ยโอ้โห ค่าโควิดเนาะ <laughs> สุดยอดแล้วลุงไร่ เอาย่างนะ ชุดยาง มาสวนกับชุดยางนี่เดี๋ยว ยางป่า เอาแย่มาปล่อย ปีหน้าให้ได้กินอยู่ก็แย่เนาะ
โอ้
ถ้ามันเป็นนะ
ถ้ามัน งู มันจะกินมันนะ แล้วมันไงมันเหมือนแค่หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนู
งูครับ
หายหมดเลยแหน่เนาะ แต่ตักที่ซ้ายออกไปมันหายไปเลยหรอก
อ๋อแย่นะ ตอนนั้นเอาตอนนั้นลุงไล่หันอยู่นะ
มันก็
ตอนนี้มีซ้ายนี่นะ
เจ็ดตัวไปแล้วก็
เอามาปล่อย5-6 ตัวตอนนั้นนะมันค่อยมี
มี 3-4 ตัวมันเหมือนนะ พอตักสายไปพอตะกี้นั่นมัน อย่างนี้เลยนะ
อืม
เราก็ปิ้งเหรอปิ้ง
ป่ามะกอก ฆ่าเชื้อครับ ครับกำลังหันว่าแย่มันเล่นน้ำได้ครับ
มันบ่เคยลงน้ำก็
เอาลองเอาลองยังจะแค่นี่กะ
ฮะนะ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะนี่วะ
ขึ้นไม่ได้ก็
ลอยน้ำมามองมามองฮะ
ขึ้นมาได้เหมือนเรื่องจะได้เอาอันนี้ตักเอาแต่อัน
ขึ้นได้อยู่พอมันลอยนะมันไปจมนั่นน่ะ ฮัลโหล
เดี๋ยวก็จะแค่นี่เนาะ
ใจจมน้ำตายนะมึง <laughs> อยู่ๆมาลงน้ำครับ ของหลอดของหลอด ครับ
บอกแหลกก่อนแม่แล้วแม่เอาไป
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับกับการปล่อย แย่นะครับ เอามาปล่อยไว้สวนที่เชียงไฮ้ โอ้ว่า จะรอดก็ จะดีก็ เพิ่นจะ ดำรงชีวิตอยู่ที่สวนนี้ได้ก่อนนะครับกับผมกันชุดก่อนปล่อยไป6 ตัวกะ มีตายพ้อง แต่ติดเหลือกับโหไปไหน อยากให้เปิ่น ขุดหัวอย่างอยู่นี่นะครับ มาบ้านนี่เย็นขนาดเลย อยู่สวนครับ มีน้ำมีลมมีต้นไม้ เย็น โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป้ไว้ดีกันนะครับ เอาแย่มาปล่อยให้พอนะครับ เดี๋ยวถ้า ไอ้ รอบหน้าถ้ามาถ้าหันมันก็จะถ่ายทำพอนะครับว่า มันอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะครับนี่นะครับสวัสดีครับ